ไปปุ๊บเดียวเลยนะโอ้โห Papapha มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้นะคะเราจะกลับมาทำสไลม์ที่ทิ้งไว้หนึ่งเดือนกันค่ะนั่นก็คือสไลม์สีม่วงนะคะน้องๆ request กันเข้ามาค่ะอยากเห็นสีม่วงมากเลยค่ะ Papapha จะมีทั้งเป็นกากเพชรแล้วก็เป็นทั้งผงมุกนะคะถ้าใครอยากดูแล้วขอคนละหนึ่งไลค์ตามไปดูกันเลยตอนแรกนะคะเราจะใช้นี่ถ้วยแปดออนครั้งที่แล้วจะเป็นแค่สอง สอง หนึ่งทับสอง สองทับสี่อะไรประมาณนี้เนาะอันนี้คือเราจะใส่แปดออนเต็มๆเลยเวลา Papapha ขายให้ลูกค้าก็จะใส่ประมาณนี้ใส่แปดออนให้เต็มใช่ไหมคะเทลงไปแล้วบีบกาวไปอีกหนึ่งปื๊ดค่ะแบบนี้มันถึงจะพอดีกับถ้วยนะทำนะจะเป็นจะเป็นกากเพชรนะคะกากเพชรเอ่อจะเป็นใสนะคะใสกากเพชรใส่สีม่วงลงไปแค่หนึ่งหยดเนาะ Papapha จะไม่ใส่เยอะค่ะ ต้องคอยดูบางทีก็ใส่ประมาณหยดครึ่งประมาณนี้นะ อีกหนึ่งหยดค่ะมากเลยค่ะทุกคน สีเขาจะออกแบบชัดเจนก็จะใส่กากเพชรลงไปหมดนี่เลยนะคะ ใส่ประมาณหนึ่งช้อนชาได้ค่ะเห็นไหมมันก็จะสวยมากค่ะเวลาเห็นเป็นแบบนี้จะสวยมากใส่น้ำยาทำสไลม์ Papapha ลงไปเลยแค่นี้เองนะคะ นี่ค่ะทุกคนได้แล้วค่ะสไลม์ก้อนใหญ่ค่ะวิสบึ้มเลยเห็นไหมโหน่าเล่นมากๆเลยค่ะดู นี่จิ้ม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 ฟินมากค่ะ เนื้อแน่นมากค่ะทุกคนเนื้อแน่นน่าเล่นสุดๆยืดดูพอเราได้แบบนี้นะเราก็ใส่กระปุกไปเลยเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันพอดีขนาดไหนนะนี่กระปุกแปดออนนะถ้ามันน้อยกว่านี้มันจะไม่เต็มกระปุกนะทำด้วยแบบเขาเรียกว่าไงประสบการณ์ล้วนๆเห็นไหม ถ้าใส่แปดออนพอดีเลยอ่ะมันจะไม่เต็มกระปุกนะมันต้องเกินมาอีกนิดนึงค่ะแบบนี้ถึงจะได้นะอันนี้คือเนื้อแน่นมากนะทุกคนดูแล้วก็มีความขุ่นมากนะไม่ใสค่ะก็หาฝามาปิดนี่ค่ะ ปิดฝาลงไปเลยนะคะปิดนี่คือปิดตายปิดสนิทเลยนะคะนี่ค่ะสีม่วงใสต่อไปเราจะมาทำสีม่วงมุกกันบ้างค่ะม่วงมุกเนาะก็แบบเดิมเลยค่ะใส่กาวลงไปหนึ่งถ้วย นี่ค่ะเวลาเราใส่ผงมุกนะคะมันจะมีความ drop สีลงไปเราต้องใส่สีไปประมาณสักสี่หยดค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ให้เขาแบบแจ่มแจ่มมากๆเลยนะคะสีแบบเข้มมากกว่าเมื่อกี้ค่ะดูนะเดี๋ยว Papapha จะทำให้ดูว่ามันแบบเข้มเบอร์แรงอย่างนี้ใช่ไหมพอมันเข้มแบบนี้เราใส่ผงมุกไปมันก็จะ drop ลงค่ะผงมุกเนี่ย Papapha จะใส่ประมาณสักช้อนหนึ่งนะคะแบบนี้ค่ะ ต่อหนึ่งกระปุกค่ะใส่อย่างนี้เลยเยอะเบอร์นี้ ก็ต้องค่อยๆคนค่ะคนไปเรื่อยๆ แล้วสีเขาก็จะสวยเลยไม่เหมือนเมื่อกี้เห็นไหมมันจะมีความเป็นเหลือบมุกมากๆค่ะสวยแค่นี้เองนะคะใส่น้ำยาทำสไลม์ลงไปเลย นี่ค่ะทุกคนพอเป็นแบบนี้เห็นไหมเนื้อตึงเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยเห็นไหมคะตึงสุดๆเลย คือเนื้อดีกว่า กว่าน้ำใสเยอะเลยเห็นไหมแต่ว่ามันก็จะยืดยากนิดนึงค่ะแต่ว่าโอ้โหปาปาภาก็ชอบทั้งสองแบบเลยอ่ะมันมีความแบบ คล้ายแต่ไม่เหมือนกันอะแล้วมันก็จะมีความเป็นแบบมุกๆอย่างเงี้ยเนาะเลือกยากมากถ้าเราชอบสีอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราจะเลือกยากมากว่าเอ้ยจะซื้อมุกหรือว่าจะซื้อใสดี เนาะก็เลือกยากถ้าน้องๆเลือกจะเลือกอะไรคะลองคอมเมนต์บอกปาปาภาสิชอบใสหรือว่าชอบมุกมากกว่ากันเนาะแล้วก็ใส่กระปุกลงไปเลยค่ะเต็มเต็ม ดูนะนี่มุกนี่ใสเห็นไหมยังไม่ได้แปะอะไรเป็นแบบนี้สวยทั้งสองอันถูกไหมทุกคนเราก็ติดสติกเกอร์ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะพอเราติดสติกเกอร์นะทั้งสองด้านเสร็จแล้วนะเราก็ทำการซีลลงไปเลยค่ะ ทาด้าตอนนี้นะคะซีลเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ปิดผนึกแบบแน่นหนาเลยนะคะสวยงามตามท้องเรื่องค่ะเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้หนึ่งเดือนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะว่าหนึ่งเดือนแล้วสลามจะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยค่ะ ทาด้าทุกคนผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนนะคะนี่ค่ะเป็นน้ำเลยทุกคนนี่กากเพชรอยู่ใต้ก้นเลยอันนี้ผงมุกก็อยู่ใต้ก้นเลยไม่เป็นสีมุกแล้วค่ะทุกคนเห็นไหมเป็นน้ำน้ำเจิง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 เลยนะคะมาเดี๋ยวเราจะมาแกะกันก่อนเลยว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างเอาใสก่อนเนาะมาแกะอ๋อวิธีแก้นะคะเราก็จะแก้ด้วยการใส่น้ำยากันเหลวไปค่ะหนึ่งกระปุกก็จะแถมให้อย่างละอันนะใครไปซื้อสลามกระปุกสีใสก็อย่าลืมขอที่ร้านค้ามาด้วยนะ ขอเขากันเหลวขวดหนึ่งค่ะเผื่อมันเหลวก็จะแตะใส่มือได้นะแต่ก็มั่นใจแหละใครที่ซื้อไปก็คงจะไม่เหลวเนาะนี่ก็คืนชีพสลามให้ดูนะคะมาเรามาแกะกันเลย ก็จะหาที่ปลดล็อกนะคะตรงนี้กดหนึ่งครั้งอึ๊บนี่ถึงจะแกะออกมาได้ค่ะโอ้เหลวมากแกะเลยเป็นน้ำเลยนะคะทุกคน เป็นน้ำเหลวๆเลยเทลงไปปุ๊บเดียวเลยนะโอ้ เหลวมากค่ะดูแล้วมีกากเพชรค่อยๆไหลด้วย perfect นะแกะน้ำยาทำ กันเหลวค่ะ เทเข้าไปในนี้ค่ะ นิดหน่อยแล้วก็เอามือคนเลยนะ คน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 ให้เขาโดนน้ำยาค่ะแล้วก็เทลงไปค่ะแล้วก็เทกันเหลวหมดเลยนะคะหมดเลยเอามือค่อยๆจับค่ะ เห็นไหมเป็นเยลลี่เลยอ่ะดูดุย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 ค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนนุ่มนิ่มมากๆเลยเห็นปะนิ่ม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 มากๆเลยค่ะ ก็กลับมาเป็นสลามอีกครั้งจากที่เขาเป็นน้ำเหลวๆนะในกระปุกนี่นะเราก็เอาอันที่ทำเสร็จแล้วนะคะไปชุบเขาค่ะนี่ชุบเขา ลูบลูบลูบเอาออกมาค่ะ ดู นี่ได้สลามแบบชุบชีวิตสลามขึ้นมาใหม่แล้วเห็นไหมคะทุกคน นุ่มนิ่มมากๆเอากลับไปใส่กระปุกได้เหมือนเดิมทุกคนดู ดีไม่ดีขนาดไหนนะช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะคะโอเคเราไปทำสีมุกกันต่อเลยค่ะ มาค่ะแกะออกมานะซิปล็อกตรงนี้ หน้าตาจะเป็นยังไง เหลวเท่าอันนั้นไหมเอ้ยเหลวไม่เท่านะอันนี้ยังพอมีความคืนตัวหน่อยๆค่ะทุกคนนี่ ยังมีความเป็นสลามหน่อยๆค่ะ ก็เทลงไปเลยเห็นไหมไม่เป็นน้ำเสียทีเดียวค่ะจะเป็นยืดๆเหมือนตังเมนิดนึงค่ะสวยนะดูดิ ก็เปิดน้ำยากันเหลวนะเทคลึ่มเข้าไปข้างในก่อน เทคลึ่มเข้าไปก่อน โอ้ ดูดิ เลิศอะร่อนออกมาหมดเลยทุกคน นี่ ร่อนออกมาเลยไม่กลัวด้วยนะเทลงไปสักครึ่งหนึ่งค่ะ ดูดิยืดว้าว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  ดูดิทุกคนกลายเป็นสลามมุกอีกครั้งหนึ่งซึ่งเนื้อแน่นกว่าเดิมด้วยซ้ำไปดูดิโอ้จากที่มันเหลวเห็นไหมเราสามารถแก้ได้นะคะแบบนี้เนาะโอ้ สวยมากๆค่ะ พาชอบมุกมากกว่าดูดิมันมีความเนื้อแน่นมากกว่านี่เป็น เห็นไหมอันนี้มันจะดูจุ๊บจุ๊บกว่า <laughs> เนื้อแน่นมากกว่านะโอเคเรียบร้อยแล้วนะดูสิถ้าเปื้อนตรงนี้เราก็เอาอันนี้มาชุบเหมือนกันนะนี่ถ้าเปื้อนตรงฝานะเพื่อให้ฝาเขาก็สะอาดเหมือนกันเห็นไหมสะอาดปิ๊งปิ๊งเลยปิ๊ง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 แล้วเราก็แล้วเราก็เอากลับไปเก็บในกระปุกเดิมได้ค่ะแต่มันอาจจะเยอะมากกว่าเดิมนิดหน่อยก็ต้องเอาออกนะนี่พอดีพอดีพอดี น่าเล่นไหมล่ะสุดยอดไปเลยนี่เรียบร้อยแล้วนะคะรักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วที่สำคัญอยากให้ทำสีอะไรเพิ่มสีอะไรยังไม่ได้ทำนะติ๊กตอกติ๊กตอกนะคะช่วยกันคอมเมนต์ด้วยเนาะถ้ายังไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปเลยจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ